ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ค่ะเอ่อเรียนผู้ร่วมอภิปรายทั้งสี่ท่านน่ะนะคะ แล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านที่ที่ได้มาร่วมในกลุ่มย่อยนี้ดิฉันชื่อปวรีชูโตชัยปฏิยุทธ์นะคะเป็นผู้อำนวยการกองสหภาพยุโรปหรือว่ากอง อี ยู ที่กรมยุโรปกระทรวงการต่างประเทศในฐานะผู้ดำเนินรายการกลุ่มนี้นะคะจะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสัมมนาในกลุ่มย่อยที่สามนี้ซึ่งว่าด้วยเรื่องความร่วมมือในรายสาขาอื่นๆภายใต้ พี ซี เอ นะคะสาขาอื่นๆที่ว่านี้นะคะข้อบทที่เกี่ยวข้องใน พี ซี เอ จะมีทั้งหมดจำนวน เก้า ข้อบทล้วนเป็นเป็นเรื่องที่น่าจะเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์เป็นเรื่องที่ดีสำหรับประเทศไทยเป็นโอกาสสำหรับประเทศไทยทั้งที่จะได้เรียนรู้จากทางสหภาพยุโรปเองนะคะแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และและได้แบ่งปันประสบการณ์และความเชี่ยวชาญของไทยด้วยเพราะไทยก็มีมีของดีเช่นเดียวกันในหลายสาขาที่ว่านี้สาขาต่างๆเนี่ยค่ะท่านก็น่าจะเห็นแล้วนะคะจากกำหนดการที่ที่ส่งให้ก็มีอย่างเช่นสาธารณสุขนะคะมี ไอ ซี ที มี เอส ที ไอ มีวัฒนธรรมการท่องเที่ยวสถิติความร่วมมือเพื่อการพัฒนาในประเทศที่สามวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากผู้ร่วมอภิปรายที่ล้วนมีประสบการณ์และก็ความชำนาญในในประเด็นเหล่านี้ต้องขอขอบคุณขอบพระคุณมากเลยนะคะที่ที่มาร่วมให้ความรู้แล้วก็แบ่งปันข้อคิดเห็นต่อการส่งเสริมความร่วมมือระหว่าง อี ยู ไทยกับ อี ยู ในด้านเหล่านี้นะคะผ่าน พี ซี เอ ในการหารือในวันนี้อยากจะให้ให้ทุกท่านลองช่วยกันคิดดูนะคะว่าในเรื่องเหล่านี้ไทยกับ อี ยู ทำอะไรกันไปบ้างแล้วทำอะไรและจะทำอะไรกันต่อไปเราควรจะจะเลือกอะไรมาเป็นตัวอย่างควรจะเชฟความร่วมมือหรือโครงการที่เป็นรูปธรรมกับ อี ยู ในด้านเหล่านี้อย่างไรต่อไปอันนี้ก็คือโจทย์ของการนำ พี ซี เอ ไปสู่การปฏิบัตินั่นเองนะคะซึ่งอย่างที่ห้องใหญ่ได้กล่าวไว้แล้วการที่เราร่วมมือกับ อี ยู ก็คือการมี dialogue ระหว่างกันการหารือกันสองฝ่ายเพราะฉะนั้น ทั้งไทยและ อี ยู ก็มีสิทธิ์ เต็มที่อะค่ะที่จะเชฟความร่วมมือไปด้วยกัน ต่อไปนะคะ ดิฉันขอแนะนำท่านวิทยากร ก่อนเลยนะคะ ท่านแรกทางซ้ายมือของดิฉันก็ก็คือดรชเอม พัชนี เป็นนักวิชานักวิเทศสัมพันธ์ชำนาญการพิเศษนะคะ หัวหน้าฝ่ายความร่วมมือระดับโลก กองการต่างประเทศจากสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ท่านที่สองถัดไปนะคะคือคุณสอนกนกนะคะตั้งใจจิต รักษาการผู้อำนวยการฝ่ายความร่วมมือต่างประเทศสวทชนะคะสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ข้ามไปฝั่งนู้นนะคะเรามีคุณภารินนะคะหงบุตรผู้อำนวยการกลุ่มงานความร่วมมือทวิภาคีสำนักงานปลัดกระทรวงนะคะกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และ ท่านที่สี่นะคะดรบุญวรา สุมโนนะคะเจนพึ่งพรนักวิชาการอาวุโสฝ่ายนโยบายเพื่อการพัฒนาสังคมของ สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า ที ดี อาร์ ไอ นะคะ รูปแบบของการสัมมนากลุ่มย่อยในตอนนี้ก็คือจะขอให้แต่ละท่าน นำเสนอในสิ่งที่ได้เตรียมมาน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนเลยนะคะแล้วต่อจากนั้นค่อยเข้าสู่ช่วง คิว แอนด์ เอ ซึ่งก็ยินดี จะยินดีเป็นอย่างมากนะคะถ้าถ้าเกิดมีคำถามจากฟลอร์โดยท่านสามารถที่จะเขียนคำถามแล้วก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ทีมงานเจ้าหน้าที่ในห้องได้เพื่อเพื่อส่งขึ้นมาให้ที่เวทีนะคะ หรือไม่ก็มีเจ้าหน้าที่ที่จะคอยส่ง ไมโครโฟนให้ซักถามเหมือนกันเรามีเวลาค่อนข้างจำกัดนะคะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยที่ที่ ยืดเยื้อมาแต่ก็ขอเรียนให้ทุกท่านทราบเช่นเดียวกันว่ากิจกรรม รับฟังความเห็นของภาคส่วนต่างๆในวันนี้เป็นเพียง
กิจกรรมแรกเท่านั้นนะคะในส่วนที่เกี่ยวกับ พี ซี เอ ไทย อี ยู เรากระทรวงการต่างประเทศจะมีจัดลักษณะนี้ต่อๆไปในช่วงปีหน้า เพราะฉะนั้นการสนทนาในวันนี้นี้ก็ย่อมทำได้อย่างต่อเนื่องต่อไปนะคะ จริงๆแล้วได้เตรียม PowerPoint ไว้ เล็กน้อยอะค่ะเพื่อเกริ่นนำขออนุญาตอาจจะเกริ่นนำนิดหน่อยนะคะ แค่จะให้เห็นภาพรวมว่า เก้า ข้อบทที่ว่า จะประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นความร่วมมือด้านสังคมและวัฒนธรรม และใน เก้า ข้อบทนี้เราสามารถแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มหลักๆได้อย่างที่เห็นบนจอนะคะ หนึ่งก็คือการศึกษาและการวิจัยเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรม เรื่องสถิติเป็นต้น สอง ก็เรื่องโครงสร้างพื้นฐานทางสังคมก็จะมีเรื่อง transport นะคะ การขนส่ง ไอ ซี ที การสาธารณสุข และ สาม ก็คือความร่วมมือด้านการพัฒนาอื่นๆ เช่นความร่วมมือเพื่อการพัฒนาในประเทศที่สาม ซึ่งเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วสามารถที่จะช่วยยกสถานะประเทศไทยในเวทีระหว่างประเทศได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกัน เราไม่ได้เป็นประเทศผู้รับแล้วนะคะ เราเป็นหุ้นส่วนที่ที่เท่าเทียมกับ อี ยู และต่างประเทศ เรื่องอื่นๆภายใต้กลุ่มนี้ก็เช่นการท่องเที่ยวและแน่นอนการมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคมนะคะ ถัดไปก็จะเห็นข้อบททั้งเลขที่ข้อบทแล้วก็หัวข้อนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามากกว่านี้ขอเริ่มที่ท่านวิทยากรท่านแรกเลยนะคะ ก็คือดร.ชเอมจากกระทรวงสาธารณสุขซึ่งจะมาบรรยายเกี่ยวกับภาพรวมความร่วมมือด้านสาธารณสุขที่ไทยมีกับ อี ยู นะคะ ตลอดจนวิสัยทัศน์เกี่ยวกับรูปแบบความร่วมมือที่น่าจะเป็นต่อจากนี้เมื่อเรามี พี ซี เอ ระหว่างกันแล้ว เชิญดร.ชเอมค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะท่านผอ.แล้วก็สวัสดีท่านวิทยากรและผู้ร่วมการเสวนาทุกท่านค่ะ ก็ในช่วงแรกก็ขอพูดคร่าวๆนะคะถึงเรื่องของภาพรวมความร่วมมือระหว่างไทยความร่วมมือด้านสาธารณสุขระหว่างไทยแล้วก็ อี ยู นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเราไม่ได้มีความร่วมมือที่เป็นลักษณะของความร่วมมือแบบเป็นทางการนะคะหรือว่าเป็นรูปธรรมแต่ว่าเป็นการร่วมมือกันตามสถานการณ์ตามบริบทที่ที่เกิดขึ้นในในเรื่องของด้านสุขภาพนะคะแล้วก็เป็นความร่วมมือกับระดับประเทศมากกว่าที่จะเป็นความร่วมมือกับทางสหภาพยุโรปในในภาพของของกลุ่มสหภาพยุโรปนะคะก็จะมีบ้างในเรื่องของการพบปะหารือกันตามโอกาสนะคะเวลาที่ประเทศไทยเป็นผู้เข้าร่วมประชุมในเวทีต่างๆอย่างเช่นองค์การอนามัยโลกหรือว่าการศึกษาดูงานระหว่างกันนะคะแล้วก็เป็นความร่วมมือผ่านกลไกที่มีอยู่ของกระทรวงการต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ political dialogues หรือว่า consultation หรือว่า joint commission ที่มีแต่ว่าก็จะมีความร่วมมือที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเป็นความร่วมมือภายใต้เวทีขององค์การอนามัยโลกนะคะเพราะว่าเป็นองค์การอนามัยโลกก็ถือว่าเป็น global actor ของด้านสุขภาพ แล้วก็จะ ความร่วมมือที่เด่นๆก็คือในช่วงของ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ใน เวทีโลกโดยเฉพาะภายใต้องค์การอนามัยโลกก็มีข้อริเริ่มต่างๆเกิดขึ้น อี ยู เองก็ถือว่าเป็นผู้นำทางเรื่องนี้ ก็มีการเสนอในหลายๆอย่าง อย่างเช่นข้อมติที่เสนอต่อเวทีสมัชชาอนามัยโลกในเรื่องของ โควิด สิบเก้า Response ซึ่งประเทศไทยเองก็ก็ให้ความสนับสนุนเต็มที่เป็นผู้ร่วมเสนอร่างข้อมตินี้ในเวทีสมัชชาอนามัยโลกนะคะ แล้วก็ได้ผ่านการเห็นชอบ ก็กลายเป็นการตั้งคณะทำงานเพื่อการเตรียมความพร้อมแล้วก็รับมือกับการแพร่ระบาดของโรคติดต่อที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แล้วก็เราเองก็ร่วมมือกับทาง อี ยู แล้วก็กลุ่มประเทศที่ที่เป็นกลุ่ม Like Minded นะคะ หรือกลุ่มที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกันในการที่จะ ทำเรื่องของความร่วมมือในการที่จะรับมือกับภัยพิบัติ แล้วก็รับมือกับการแพร่ระบาดใหญ่ของโรคติดต่อในอนาคตในการเราก็ได้เสนอให้มีการหารือในเรื่องของ เอ่อ International Instrument นะคะ หรือว่าอาจจะมีชื่อเรียก ย่อๆว่าเป็นอนุสัญญาเพื่อการรับมือกับโรคระบาดในอนาคต ที่ตอนนี้ก็มีการหารือกันในเวทีขององค์การอนามัยโลกค่ะ ทางยุโรปเองก็ เนเธอร์แลนด์ไม่แน่ใจว่าเป็น อี ยู member ป่ะคะ ค่ะ เขาก็เป็นประธานนะคะของของกลไกที่หารือเรื่องของสนธิสัญญาใหม่ฉบับนี้ค่ะ ประเทศไทยเราก็เป็น co-chair นะคะ ก็อันนี้ก็คือเป็นความร่วมมือที่มีอยู่ณปัจจุบันก็ไม่ได้ผ่านกรอบความตกลงที่เป็นทางการใดๆ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับบริบทแล้วก็สถานการณ์ทางด้านสาธารณสุข ทีนี้ในประเด็นต่อไปนะคะ ก็ ความร่วมมือ ข้อข้อข้อบทในเรื่องการสาธารณสุขที่มีอยู่ใน พี ซี เอ เนี่ยค่ะ จะส่งเสริมความร่วมมือระหว่างไทยกับ อี ยู ในเรื่องสุขภาพอย่างไร นะคะ อันนี้ก็ จริงๆแล้วจะว่าไปประเด็นทางด้านสาธารณสุขหรือว่าด้านสุขภาพนะคะ ภายใต้ พี ซี เอ เนี่ยก็ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะแค่ข้อบทที่ สี่สิบหก เท่านั้น แต่ก็ยังเกี่ยวเกี่ยวโยงไปถึงข้อบทอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอส พี เอส ที บี ที เรื่อง ไอ พี นะคะ เรื่องของ Science Technology เรื่องของ One Health เนี่ยค่ะ ก็มีหลายข้อบททีเดียว แต่ว่าในเวทีนี้ก็ก็จะขอ กล่าวถึงเฉพาะในข้อบทที่ สี่สิบหก นะคะ ที่พูดถึงเรื่องของ การแบ่งปันประสบการณ์นะคะ แล้วก็แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ ก็เหมือนที่ท่านผอ.ได้กล่าวไว้นะคะ เราไม่ได้เป็นผู้รับอย่างเดียว แต่เราก็คือเป็นผู้ให้ด้วย ในเรื่องของสุขภาพเนี่ย ก็ถือว่ามีมีบทบาททั้งการแลกเปลี่ยนกันเป็นผู้รับและผู้ให้ทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็คือสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าในเรื่องของระบบสุขภาพของไทยเองเราก็ค่อนข้างที่จะเป็นเด่น มีมีความเป็นเลิศ แล้วก็มี มี การสร้างเสริมระบบสุขภาพของเราเองที่ค่อนข้าง มีมาตรฐานสูงนะคะ แล้วก็มีระบบโดยเฉพาะในเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เราก็มีระบบรองรับ การรับมือกับเรื่องของภัยพิบัติที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะคะ ทีนี้ การที่เรามี พี ซี บี เอ่อ พี ซี เอ เนี่ยค่ะ จะช่วยส่งเสริมความร่วมมืออย่างไรนะคะ ก็ พูดง่ายๆก็คือว่าพอมี พี ซี เอ ก็ถือว่าเป็นกรอบ เหมือนที่ท่าน ท่าน ท่านประธานได้กล่าวไว้เมื่อเช้า ก็คือเป็นกรอบของความร่วมมือ การมี พี ซี เอ ก็จะทำให้เราทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็ ก็ทราบท่าทีที่ชัดเจนของประเทศว่าเราพร้อมที่จะร่วมมือกับทาง อี ยู ในเรื่องสุขภาพนะคะ ก็เหมือนเป็นกรอบให้เราว่าเราพร้อมที่จะดำเนินการได้เลย ถ้า ถ้ามีความจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญในเรื่องนั้นๆนะคะ ทำให้เราสามารถที่จะดำเนินการในเชิงรุกได้ แล้วก็เป็น เป็นเวที ก็ ก็คือเราสามารถที่จะแสดงท่าทีได้เต็มที่เพราะว่าเรามีกรอบรองรับแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า มีข้อหนึ่งที่เข้าใจว่าเพิ่งจะเห็นชอบไปนะคะ ก็คือเรื่องของการแลกเปลี่ยนความเห็นแล้วก็แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศในเรื่องของกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องยาแล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ ซึ่งอันนี้ค่ะ ทาง อย.ของเราเองก็เป็นผู้ที่ได้หารือใน ใน ในประเด็นนี้นะคะ การที่เรามีข้อตกลงอันนี้ไว้นะคะ ก็จะทำให้ทั้ง อี ยู แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องของกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบยา แล้วก็ วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ระหว่างกันนะคะ ก็เราก็จะสามารถที่จะนำมาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนานวัตกรรมไทยได้ หรือว่ากฎระเบียบอะไรของไทยที่เป็นประโยชน์กับทาง อี ยู ทาง อี ยู ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ดังที่กล่าวไปแล้วนะคะ ไทยกับ อี ยู เนี่ยก็เป็นกลุ่มประเทศที่มีความร่วมมือกันในเวทีต่างๆอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรามี พี ซี เอ ก็เหมือนที่กล่าวไปแล้วค่ะ มันก็คือเป็นกรอบให้เราใช้เป็น เป็นจุดยืนเป็นท่าทีในการที่จะขยายความร่วมมือกับทาง อี ยู ในเชิงรุกในด้านสุขภาพต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อที่สอง ทีนี้ข้อที่สาม ที่ ที่ทาง ท่านผู้จัดเตรียมไว้ให้ตอบนะคะว่า เราจะดำเนินการอย่างไรนะคะ เพื่อที่จะ ส่งเสริมให้ความร่วมมือผ่าน พี ซี เอ เนี่ยมันเป็นไปอย่างมีรูปธรรม รูปธรรมมากขึ้นนะคะ ก็เป็นคำตอบที่ เป็นคำถามที่ค่อนข้างตอบยากพอสมควรนะคะ เพราะว่า ด้วยความที่ประเด็นทางด้านสาธารณสุขเนี่ยค่ะ มันก็มี มีความ เปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูง แล้วก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็บริบทด้วย แต่ทางนี้ก็คือทางกระทรวงสาธารณสุขก็มีข้อเสนอแนะสักสองสองประการนะคะ ในการที่จะ ให้ความร่วมมือทางด้าน ความร่วมมือของ พี ซี เอ นะคะเป็นไปอย่างเป็นรูปธรรม อันที่หนึ่งนะคะก็คือว่าให้มีการจัดตั้ง จัดทำ Plan of Action นะคะพร้อมกับกำหนดไทม์ไลน์ในการหารือแลกเปลี่ยนข้อมูล แล้วก็ประเด็นที่จะดำเนินการร่วมกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ Action Plan อันนี้ค่ะก็จะต้องมีความยืดหยุ่นที่หากมีเรื่องที่เร่งด่วน เรื่องที่สำคัญที่ต้องดำเนินการร่วมกันนะคะก็สามารถที่จะปรับได้ แล้วก็ให้ผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยค่ะดำเนินการได้ทันท่วงทีนะคะ และอีกอย่างก็คือว่าอย่างเช่นเราเองนะคะก็ มีเพื่อนมีเพื่อนซึ่งก็รวมถึงประเทศใน อี ยู ด้วยที่เป็นกลุ่มประเทศที่มีความสนใจร่วมกันในหลาย ๆ เรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรามี Joint Action Plan เนี่ยก็จะทำให้เรากับกลุ่มเพื่อนเนี่ยค่ะใน อี ยู สามารถที่จะขับเคลื่อนประเด็นความร่วมมือด้านสุขภาพไปได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเรามีกรอบให้ยึดแล้วนะคะ อีกอีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือว่าไทยกับ อี ยู เนี่ย อาจจะต้องมาหารือกันนะคะว่า ภายใต้ข้อบทที่เขียนไว้กว้างๆเนี่ยค่ะเราจะ ร่วมมือกันในประเด็นไหนบ้างที่เฉพาะเจาะจง เพราะฉะนั้นก็อาจจะจัดตั้งคณะทำงานเพื่อที่จะมาหารือร่วมกันนะคะในการที่จะกำหนดประเด็นที่จะเริ่ม เริ่มดำเนินการเพื่อจัดทำความร่วมมือให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะในเบื้องต้นค่ะ ก็ขอตอบประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอคำถามจากทางท่านท่านผู้ฟังค่ะขอบคุณ
ขอบ ขอบพระคุณมากนะคะดรเชเอม ที่ที่กรุณา <laughs> เตรียมมาตอบสิ่งที่ที่ที่ขอไว้นะคะ ก็ ทุกท่านที่ที่อยู่ในที่นี้ก็น่าจะเห็นว่าความร่วมมือในด้านสาธารณสุขนี้ระหว่างไทยกับ อี ยู ระหว่างไทยกับประเทศสมาชิกเป็นรายประเทศเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเสริมซึ่งกันและกัน และ การสาธารณสุขจริงๆไม่เฉพาะ อี ยู นะคะแต่ว่าประเทศอื่นๆทั่วโลกก็ก็ยอมรับการสาธารณสุขของไทยนะคะโดยเฉพาะการตอบสนองต่อวิกฤตโควิด สิบเก้า ในช่วงปี หกสาม ในช่วงปีแรก ขอเรียนนิดเสริมนิดนึงนะคะ ใน ในเรื่องของตัวอย่างความร่วมมือที่ที่ดีมากระหว่างไทยกับ อี ยู ในช่วงที่ผ่านมา ทุกท่านน่าจะมีแอปหมอพร้อมอยู่ในในโทรศัพท์มือถือแล้วใช่ไหมคะ มันมีการเชื่อม Digital Certificate เรื่องวัคซีนเนี่ยค่ะว่าเราฉีดอะไรไปแล้วบ้างเนี่ยของไทยเองกับระบบของ อี ยู ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกเวลาเราเดินทางไปไปที่โน่นนะคะมันอ่านซึ่งกันและกันได้นะคะข้อมูลแม้ว่าทุกวันนี้มันจะไม่มี การเรียกดูขนาดนั้น แต่ไทยก็เป็นเป็นประเทศที่สองในอาเซียนที่ ที่ระบบทางเทคนิคของเราและอื่นๆเนี่ย เทียบเท่ามาตรฐาน อี ยู สามารถเชื่อมกันได้นะคะ ประเทศแรกในอาเซียนคือสิงคโปร์ แล้วเราก็อยู่ในกลุ่ม สามสิบ ประเทศแรกของของโลกที่มีการเชื่อมต่อกับของ อี ยู อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็ กลุ่มย่อยของเรานี่เป็นเรื่องของอนาคตประเทศจริงๆนะคะ ใน พี ซี เอ มีการพูดถึงการพัฒนาทรัพยากรบุคคลในหลายๆด้าน ก็จะขอนำไปสู่ ท่านวิทยากรท่านที่สองนะคะ ก็คือคุณสอนกนกนะคะ จากสวทช ซึ่งจะ มาบรรยายให้เราฟังในเรื่องของการส่งเสริมความร่วมมือทางด้านการศึกษาใช่ไหมคะ แล้วก็ช่องทางการได้ทุน จากทาง อี ยู ด้วยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะผู้เข้าร่วมนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณท่านผอ.แล้วก็สวัสดีท่านวิทยากรท่านอื่นๆด้วยนะคะ ก็ขอบพระคุณมากค่ะที่เชิญ สวทช เรามาในนามของกระทรวง การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวนะคะ ค่ะ ก็ ในในมุมของในในมุมของความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมรวมถึงการศึกษาค่ะ ในส่วนของที่เรามีความร่วมมือกับ อี ยู อยู่แล้วเนี่ย ก็ในวันนี้ค่ะจะขอยกตัวอย่างสิ่งที่มีความร่วมมือที่เป็น well established แล้วนะคะ ใน สาม ความร่วมมือหลักก่อนนะคะ อันแรกก็คือ Southeast Asia Europe Joint Funding Scheme for Research and Innovation หรือเรียกสั้นๆว่า เจ เอฟ เอส นะคะ อีกความร่วมมือหนึ่งเนี่ยเพิ่งมีการลงนามกันสดๆไม่เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาก็คือความร่วมมือกับ อี ยู Commission นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องของ Horizon Europe ซึ่งเป็นทุนวิจัยทางด้าน เอส ที ไอ ที่มีเงินค่อนข้างเยอะทางฝั่งยุโรปค่ะ ค่ะ ในส่วนของ เจ เอฟ เอส นะคะ เจ เอฟ เอส เนี่ยเป็นทุนที่เรามีการเปิดรับข้อเสนอโครงการวิจัยร่วมนะคะ โดยที่จะมีหน่วยงานให้ทุนวิจัยทั้งในฝั่งของยุโรปเอง แล้วก็ในฝั่งของ Southeast Asia ค่ะ เข้าร่วมโครงการวิจัย โครงการวิจัยนี้ได้รับงบประมาณในการบริหารโครงการนะคะ จาก European Commission ผ่านทาง ดี แอล อาร์ ซึ่งเป็นหน่วยงานวิจัยที่ ที่เยอรมันนะคะ สวทช เนี่ยเราเข้าร่วมเป็น Call Secretariat ของโครงการนี้ โดยที่เราก็เป็น Contact Point ของ Southeast Asia ด้วยนะคะ ในตัวของโครงการ เจ เอฟ เอส เองเนี่ยจะมี rule ที่สำคัญก็คือสองบวกหนึ่งคือจะต้องมีในการส่งข้อเสนอโครงการเนี่ยจะต้องมี สอง ประเทศจากฝั่ง Southeast Asia และ หนึ่ง ประเทศจากฝั่งยุโรป หรือ สอง ประเทศจากฝั่งยุโรปและ หนึ่ง ประเทศจาก Southeast Asia ถึงจะเข้ากฎในการที่จะส่งข้อเสนอโครงการนี้ได้ อย่างไรก็ตามอะค่ะในช่วงปีหลังๆในการเปิดรับข้อเสนอโครงการเนี่ยก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะ สอง ประเทศอ่า สอง สอง อ่า bi-regional ก็คือแค่ Southeast Asia กับยุโรปเท่านั้น ถ้าเกิดว่าโครงการวิจัยนั้นเนี่ยผ่าน rule สองบวกหนึ่งแล้วเนี่ยสามารถมีหน่วยงานหรือประเทศอื่นๆเข้าร่วมได้ หลังๆมาก็จะมีอย่างประเทศญี่ปุ่น จีน หรือเกาหลีใต้อะค่ะที่เข้าร่วมในโครงการวิจัยนี้ด้วยนะคะ ค่ะเอ่อเอ่อในในส่วนของโครงการวิจัยเนี้ยในส่วนของ Southeast Asia ค่ะก็จะมีมีสิทธิพิเศษให้สำหรับประเทศที่ยังด้อยกว่านะคะอย่างเช่นของกัมพูชาลาว พี ดี อาร์ หรือแม้แต่เมียนมาเอง ซึ่งทั้งสามหน่วยงานนี้สามารถเข้าร่วมในโครงการวิจัยได้โดยที่สามประเทศนี้ จะได้รับงบประมาณสนับสนุนจากประเทศในหน่วยงานใน อี ยู แทนนะคะโดยที่ ก็จะเป็นการตกลงร่วมกันระหว่างประเทศนั้นกับหน่วยงานในประเทศ อี ยู อะค่ะว่าจะมีหน่วยงานไหนให้ได้บ้างอย่างเช่นของ มีสวิตเซอร์แลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์ที่จะให้งบประมาณสนับสนุนกับประเทศของ จากสามประเทศนี้เป็นหลักนะคะ โครงการวิจัยนี้เป็นโครงการที่จะไม่มี no จะไม่มีการโอนเงินข้ามประเทศหรือว่า cross bordering no money cross bordering อะนะคะก็ หมายความว่าหน่วยงานวิจัยของเราถ้าเกิดว่านักวิจัยของประเทศไทยได้รับเงินงบได้รับทุนในโครงการนี้ก็จะเป็นหน่วยงานในประเทศเราที่ให้การสนับสนุนนะคะ ปัจจุบันเนี้ยเราถึงคอที่เจ็ดแล้วนะคะอยู่ระหว่างการพิจารณา ranking สุดท้ายเพื่อที่จะประกาศผล ค่ะ ก็ปกติอะค่ะจะเปิด call ประมาณช่วงเดือนมิถุนาแล้วก็อยู่ในแล้วก็ผ่านกระบวนการประกาศรับสมัครเช็ค eligibility ต่างๆ evaluate จนถึงการประชุมเพื่อเลือกโครงการนะคะและประกาศผลค่ะ ในส่วนของ thematic areas ที่จะเปิดในแต่ละคอเนี่ยก็แล้วแต่ใน ก็จะเป็นการตกลงร่วมกันนะคะของหน่วยงานที่เข้าร่วมอะค่ะก็มีทั้งโครงการใหม่ที่สามารถเปิดได้หัวข้อใหม่ที่สามารถเปิดได้หรือจะย้อนกลับไปในหัวข้อเก่าที่เคยมีเปิดขึ้นอยู่แล้วก็เป็นไปได้นะคะ ผ่านมาทั้งเจ็ดคอเนี่ยค่ะมีโครงการที่สนับสนุนไปแล้วประมาณห้าสิบห้าโครงการ จากที่มีส่งเข้ามาสองร้อยห้าสิบกว่าๆโครงการนะคะ มีเงินที่ใส่ลงมาในโครงการวิจัยนี้ถึงแม้ว่าจะไปเป็น cross border ก็ตามนะคะรวมแล้วประมาณสามสิบสี่ล้านยูโรนะคะมีประเทศที่เข้าร่วมก็สิบแปด สิบแปดประเทศค่ะ อันนี้เป็น list ของประเทศแล้วก็หน่วยงานที่เข้าร่วมนะคะจะเห็นได้ว่าประเทศไทยเนี่ยหน่วยงานที่เข้าร่วมนอกจากสวทชแล้วยังมี พี เอ็ม ยู บี หรือบพคซึ่งอยู่ภายใต้ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งนะคะภายใต้กระทรวงอวเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะก็ก็อันนี้จะเป็นคร่าวๆนะคะเกี่ยวกับโครงการของ เจ เอฟ เอส ที่ผ่านมาค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างการหารือของคอแปดว่าจะเปิดในหัวข้ออะไรนะคะ อีกอันนึงที่ถือว่าเราปักธงได้เราเป็นการปักธงใหม่เลยนะคะใน อี ยู ก็คือการความร่วมมือกับ European Research Council หรือ อี อาร์ ซี นะคะโครงการนี้เพิ่งมีการลงนามไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี้นะคะเป็นความเป็นความร่วมมือระหว่าง อี อาร์ ซี กับบพค หรือ พี เอ็ม ยู บี นะคะที่มีการลงนามในนามของประเทศไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่สองใน Southeast Asia นะคะต่อจากยุโรปต่อจากสิงคโปร์ที่ได้มีการลงนามกับ อี อาร์ ซี ค่ะ สิ่งที่จะได้รับจากโครงการลงนามนี้ค่ะก็คือการที่ นักวิจัยหรือบุคลากรของไทยอะค่ะสามารถสมัครเข้าร่วมเพื่อไปแลกเปลี่ยนแล้วก็ทำงานวิจัย ในโครงการวิจัยที่ อี อาร์ ซี เนี่ยได้สนับสนุนให้กับนักวิจัยในยุโรปแล้ว ค่ะโดยที่นักวิจัยของเราหรือว่าบุคลากรของเราเนี่ยซึ่งก็มีได้ทั้งตั้งแต่เป็นนักวิจัยที่ทำงานแล้วจนถึง จนถึงจริงๆต้องเรียนว่ามีนักศึกษาที่อยู่ในโครงการก็สามารถเข้าร่วมโครงการในการเดินทางไปเรียนหรือว่าไปไปร่วมการปฏิบัติงานได้นะคะภายใต้โครงการวิจัยซึ่งก็ จะคล้ายๆกับเป็นการ hands on training ไปด้วยในตัวนะคะ ก็ การไปอะค่ะก็จะอยู่ระหว่าง สามถึงสิบสอง เดือนนะคะเป็น short term หรือว่าเป็น multiple ก็ได้ สิ่งที่ หัวข้อที่จะเปิดในแต่ละปีอะค่ะก็จะเป็นการตกลงร่วมกันระหว่าง อี อาร์ ซี กับ พี เอ็ม ยู บี นะคะในส่วนของในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับ เอส ที ไอ นะคะ contribution ที่ทาง อี อาร์ ซี แล้วก็ พี เอ็ม ยู บี ได้มีการตกลงกันไว้นะคะก็คือว่าเราจะมีการส่งสนับสนุนนักวิจัยไทยสิบท่านนะคะเพื่อที่จะเดินทางไปอยู่ที่นู่น การลงนามเนี้ยแตกต่างจากการลงนามอื่นๆที่ อี อาร์ ซี เคยลงนามไว้กับประเทศต่างๆนะคะก็คือว่า นอก